สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นคูโบต้า M8540 ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะคะ ที่ว่าลูกค้าถามกันมาเยอะนะคะ วันนี้เราจัดมาให้ลูกค้าพร้อมชมกันเลยนะคะสำหรับ M8540 ค่ะ ตัวนี้ 85 แรงม้าค่ะ เครื่องดีนะคะไฮดรอลิกสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะสำหรับชั่วโมงการใช้งานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,200 1,027 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 1,027 ชั่วโมงค่ะสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรอบๆคันค่ะ สภาพรอบๆคันนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องเกียร์มีแตกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าใช้งานปกตินะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์ อันนี้เราตรวจเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะตัวนี้นะคะ ดอกยังพอใช้งานอยู่นะคะ ยังสูงอยู่นะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะคะ ลูกค้ากระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังค่ะ สภาพดีนะคะ ดอกเต็มนะคะ มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ดอกยังสูงอยู่นะคะ ใช้งานได้อีกนานค่ะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ โบพยายามรีวิวให้ดูทุกจุดนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ก็สามารถดูตามรีวิวได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ลูกค้ารถสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สวยเดิมทุกจุดนะคะ PTO ค่ะ ใช้งานน้อยนะคะ ดูใกล้ๆได้เลย นี่ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่ชอบนะคะ สนใจก็สามารถมัดจำกันได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมผาน 7 นะคะ ผาน 7 ยี่ห้อ CMT นะคะ ผาน 7 คู่ตัวของรถไถ M8540 ตัวนี้นะคะ ใบเต็มนะคะ โครงสวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ สภาพยางนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกยังสูงอยู่นะคะ มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะคะ ลูกค้า เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสีเดิมนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เพิ่งล้างเสร็จเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ราคาดีมากๆนะคะสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 798,000 บาทเท่านั้นค่ะ 798,000 บาทนะคะ ลูกค้าพร้อมส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ใครสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ 0819136451 นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทค่ะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 0819136451 ค่ะ หรือว่าถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รอรับรถที่บ้านได้เลยค่ะ สนใจโทร 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลย พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ เครื่องดีมากๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีหอนเลยนะคะ ลูกค้า